เลอเมริเดียนเขาหลักครับกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนี้ได้พูดกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นผู้สื่อข่าวนะครับไม่มาคุกคามการทำงานของผม อ่าก็บอกว่าจะซื้อเสื้อเกราะให้ผมบ้างละอะไรละนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนทำผิดกฎหมายพวกนี้นะครับทำให้บ้านเมือง ต้องเสียหาย เมื่อมีผู้สื่อข่าวท้องถิ่น นะครับมาพบเจอแล้วก็มีการเปิดโปงความชั่ว เหล่านี้คนเหล่านี้ก็จะจ้างฆ่า นะครับก็ไม่ทราบว่าคนเหล่านี้นั้น กระเพาะอาหารใหญ่โตขนาดไหน นะครับถึงต้องโลภโมโทสัน ถึงต้องเอ่อแบกน้ำหนักแบบนี้ นะครับไม่ทราบว่า เอ่อเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้กำลังผ่านบ้านปากวีบฮะบ้านปากวีบตอนนี้สะพานบ้านปากวีบ แล้วเดี๋ยวรถคันนี้ก็จะไปขึ้นเขาเรียกว่าควนสิบแปดขั้น ข้ามไปยังเขตตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นะครับก็จะผ่านโรงแรมรอยัลบางสักจะผ่านโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จุดหมายปลายทางของรถคันนี้ ผมยังไม่แน่ชัดว่าจะไปส่ง สินค้า ต้องกล่าวหาว่าแบกน้ำหนักแหละครับแบบนี้ นะครับต้องกล่าวหาว่าแบกน้ำหนักแล้วบรรทุกเกินแล้ว นะครับผมเริ่มดำเนินการ ตามที่มีชาวบ้านร้องเรียนเกี่ยวกับรถ บรรทุกพ่วง เหล่านี้ที่บรรทุกน้ำหนักเกินมาตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ และก็ได้เก็บภาพได้เก็บข้อมูลด้วยมามีทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอ ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นนะครับเอากันอีกชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ตอนนี้กำลังขึ้นควนสิบแปดขั้นนะครับ กำลังขึ้นควนสิบแปดขั้นเดี๋ยวผมซูมไปให้เห็นเนื้อหินนะฮะเนื้อหินซึ่งตามหลักจริงๆแล้วก็จะไม่ให้ทุก เอ่อเกินกระบะนี้ขึ้นมาครับ ถ้าเกินกระบะนี้ขึ้นมาก็ต้องถือว่าเนี่ยเนี่ยฮะช้าเลยฮะตอนนี้ช้าแล้ว อ่าเดี๋ยวดูป้ายทะเบียนชัดๆอีกทีนึงครับ นี่แหละครับป้ายทะเบียนของรถคันที่เอาเปรียบสังคม นะครับเอาเปรียบสังคมแน่นอนครับแน่นอนยังไงก็ต้องกล่าวหาว่าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าของรถคันนี้ เอ่อคิดว่าการทำหน้าที่ของผมในฐานะสื่อสารไปว่ากันในศาลครับ ทุกให้มันเต็มล้นแบบนี้แล้วก็ไปขึ้นตาชั่งดูนะฮะ ไปขึ้นตาชั่งดูว่ามัน น้ำหนักเกินหรือไม่ดูชัดๆครับดูชัดๆนี่หินเกล็ดนะครับหินเกล็ดหินสำเร็จรูป ไม่ใช่นุ่นนะฮะไม่ในนุ่นไม่ใช่นุ่น นะครับ คนกลุ่มคนพวกนี้ก็ไม่ได้สำนึกอะไรนะฮะ นี่รถตะกั่วป่าสุราษฎร์ ภูเก็ตนะครับตอนนี้บนควนสิบแปดขั้น รถกำลังจะแซงกันเดี๋ยวผมจะจับภาพไปเรื่อยๆครับว่าเขาไปส่งสินค้า พวกนี้กันตรงไหนนะครับ จะจับภาพไปเรื่อยๆกำลังลงเนินนะกำลังลงเนินควนสิบแปดขั้น นะครับข้างหน้านี่ก็จะผ่านป้อมตำรวจทางหลวง บ้านน้ำเค็ม นะครับ ตามหลัก หรือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้อง เอ่อกวดขันจับกุม แต่ท่าน ผู้ชมที่รักและเคารพที่ชมภาพนี้ นะครับก็คงจะ คิดคิดเหมือนเหมือนกับผมแล้วก็ เหมือนเหมือนกับคนทั่วไปที่บอกว่าถ้าไม่มีการ เคลียร์กันนะครับเคลียร์กันกล่าวหาว่าเคลียร์กันเลยฮะวิ่งไม่ได้หรอกครับแบบนี้ นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ได้วิ่งผ่านหน้าสถานี ตำรวจทางหลวง ที่บ้านนกปลิงนะครับสถานีตำรวจทางหลวงอย่างนี้ก็รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับมีสารวัตรตำรวจทางหลวง เอ่อเป็นผู้บังคับบัญชา นะครับนี่แหละครับพอออกจากถนนเทศบาลบำรุงมาเข้าถนนเพชรเกษม สายสี่เดิมที่จะขึ้นเข้าหนังหงนะครับ ออกจากเมืองมาประมาณสักสามกิโลเมตรป้อมตำรวจทางหลวงไม่ไม่ไม่ขออภัยฮะจะเป็นสถานีตำรวจทางหลวง อยู่ซ้ายมือครับรถคันนี้วิ่งผ่านสถานีตำรวจทางหลวงมาได้สบายสบาย และก็จะไปวิ่งผ่านป้อมทางหลวงที่บ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ขณะนี้รถคันนี้วิ่งมาถึง เขาเรียกว่าบ้านบางสักครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สามสิบห้า นะครับวิ่งผ่านมาฉลุย พี่น้องคนไทยหลายๆคนผมก็เห็นใจ นะครับที่ คงจะไม่กล้าที่จะเปิดเผยคงที่ไม่กล้าที่จะแสดงตัว ของอย่างนี้กราบเรียนด้วยความรักจริงๆครับผมบัญญัติชูเลิศผู้สื่อข่าวท้องถิ่นจังหวัดพังงากราบแทบเท้าท่านที่รักและเคารพแหละครับ ว่าถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ ถ้าท่านไม่นิ่งเฉย ท่านมีโทรศัพท์ถ่ายเลยครับ อย่างน้อยที่สุดก็ประจาน เจ้าของรถและก็ประจานหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับ นี่เราก็เพิ่งผ่านวันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวันพ่อ กันมาหมาดๆครับ การสาบานบอกว่าจะจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่างพระเนตรต่างพระกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ วันที่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมติดตามรถคันนี้ มาจากโน่นแหละครับ มาจากจังหวัดพังงา ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับตอนนี้มาถึงหาดบางสัก นะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลแล้วที่ผมติดตามมา เดี๋ยวผมจะติดตามไปดูว่ารถคันนี้เอาสินค้าซึ่งเป็นหินหนักอึ้งเนี่ย ไปส่งที่ไหนนะครับตามผมมาครับตามผมมาครับตอนนี้ผ่านบริเวณหาดบางสัก หมู่ที่เจ็ด ในงานท่าน ผู้ที่ใครรู้ เรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่ารถคันนี้ผ่านไปได้อย่างไรวิ่งมาจากไหนอย่างไรนะครับตอนนี้รถคันนี้กำลังวิ่งผ่านบ้านทับตะวัน หมู่ที่เจ็ดตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา และในท้องที่ของสภ.ตะกั่วป่านี้ตอนนี้พันตำรวจเอกเขมรินทร์หัตถ์สิริ นะครับเพิ่งจะมารับตำแหน่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน นะครับแต่ไม่ทราบว่าในส่วนส่วนอื่นนะครับจะเป็นฝ่ายจราจร หรือตำรวจทั้งโรงพักตะกั่วป่า โรงพักเขาหลักป้อมต่างๆของโรงพักท้ายเหมือง โรงพักเมืองหรือโรงพักทุ่งคาโฮก แม้แต่สถานีตำรวจทางหลวง ที่ตั้งอยู่ที่บ้านนกปลิงปล่อยรถคันนี้ผ่านมาได้อย่างไรนะครับ และรถคันแบบนี้ครับก็ที่วิ่งอยู่ ประมาณวันละยี่สิบถึงสามสิบเที่ยวนะครับหลายๆคันนะครับรวมกันประมาณสามสิบเที่ยว วิ่งในเส้นทางดังกล่าวนี้มาประมาณหนึ่งปี นะครับ วิ่งมาประมาณหนึ่งปี แล้วก็ ชาวบ้านทั่วไปก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับมันปลิวฮะไม่มีการปกคลุมด้วย ไม่มีการปกปิดให้มิดชิด ส่วนที่เกินขึ้นไปก็จะตกหล่นหรือว่าเรี่ยราดนะครับ ก่อนหน้านั้นผมได้คุยกับพลตำรวจตรีชลิต แก้วยรัตน์นะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเกี่ยวกับเรื่องกรณีแบบนี้แหละครับ พลตำรวจตรีชลิตคุยกันทางโทรศัพท์จะบอกว่าตำรวจ ภูธรนั้นไม่มีอำนาจที่จะจับกุมในส่วนของน้ำหนัก นะจะต้องเป็นส่วนส่วนของตำรวจทางหลวง แต่สามารถที่จะจับกุมไม่ปกคลุมหรือว่าเรี่ยราดหรือว่าตกหล่นแบบนี้ แต่รถคันนี้ก็วิ่งผ่านหลังกองกำกับการ สถานีตำรวจภูธร เมืองพังงานะครับหลังกองกำกับนะ มาได้อย่างสบายสบายเหมือนกันนะครับมาได้อย่างสบายสบายเหมือนกัน นะครับซึ่งไม่ทราบว่าถ้าตำรวจ ภูธรไม่มีอำนาจ ที่จะ กวดขันหรือจับกุมเรื่องแบบนี้ นะครับงบประมาณกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านถนน ชาตินี้ทั้งชาติก็จะต้อง ซ่อมกันแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะติดตามต่อไปอีกครับว่า รถคันนี้ เดี๋ยวก็ชนช้างหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวก็ชนช้างหรอกว่ารถคันนี้ เอา เอาสินค้าคือหินเนี่ยฮะไปส่งให้กับใคร ตรงไหนนะครับไอ้ส่วนที่ส่งให้ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ในส่วนของผู้ประกอบการที่บรรทุกเนี่ย ก็วันนั้นท่านพลตำรวจตรีชลิตจินทานิขออภัยครับพลตำรวจตรีชลิตแก้วยรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาบอกว่าการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย มีโทษถึงกับยึดรถนะครับ แต่ก็ไม่เห็นหน่วยงานไหน มาตรวจสอบแล้วก็ยึดยึดรถให้เป็นของขวัญปีใหม่กับชาวบ้านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะเผยแพร่นะครับเผยแพร่ ก่อนปีใหม่นี่แหละครับผมเสียดายเหลือเกินครับว่าที่ผมเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นเนี่ยผมไม่ได้เป็นสติงเกอร์ของจำพวกช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ดหรือไทย พี บี เอส ถ้าผมเป็นสติงเกอร์ของ เอ่อช่องต่างๆเหล่านั้นครับภาพอย่างนี้ผมประจานออกอากาศไปนานแล้วครับ แต่ด้วยที่ บางทีอาจจะผิดฝาผิดตัว นะครับการทำหน้าที่สื่อของผมการกระจายสื่อของผมเพื่อประโยชน์สาธารณะก็โดน ปิดกั้นหรือว่าโดน บล็อกนะฮะโดนบล็อกบางครั้งโดนบล็อกหรือว่าผมไม่มีโอกาส ได้ใช้สื่อ สื่อทีวีเหล่านั้นซึ่งน่าจะได้ผลกว่าการประจานผ่านเว็บไซต์ของผมการประจานผ่าน หนังสือพิมพ์ คมการเมืองหรือว่าหนังสือพิมพ์เดินหน้านิวซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ส่วน ทางต้นสังกัดหลักๆของผมแล้วนะครับก็ไม่ต้องบอกว่าต้นสังกัดคืออะไร ก็ไม่ค่อยที่จะนำเสนอข่าวเรื่องแบบนี้ครับ ข่าวที่ไม่มีประโยชน์ข่าวที่ไม่เกิดประโยชน์กับชาวบ้าน เขาก็จะนำเสนอกันดีแหละครับแต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดนำเสนอออกไปเนี่ยครับอ๋อ รถคันนี้จะมาส่งหินที่หมู่บ้านไอทีวี นะครับซึ่งก็เป็นของ เอ่อ ขออภัยนะครับของคุณพรการุณ นะครับเพราะว่าพรการุณวัสดุก่อสร้าง รถคันนี้ก็จะเลี้ยวเข้าไปก็ขอโทษคุณ พรการุณนะครับโครุณ ผมไม่มีเจตนาที่จะเอ่ยชื่อท่านแต่ก็ต้องการบอกให้ท่านผู้ชมที่รักและเคารพนี่ให้รู้ว่ารถคันนี้มาส่งหินจากทัพอันนั้นแหละครับเขตอำเภอเมืองพังงามาส่งถึงที่อำเภอตะกั่วป่าที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่มีความผิดอะไรหรอกครับในฐานะที่รับซื้อของนะครับแต่ว่าพวกที่บรรทุกมา หรือว่าพวกที่ ประกอบการเหล่านี้นะครับคงจะมีความผิด ครับเจตนาจริงๆกราบ ขอโทษ โครุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรอกครับ แต่ผมในฐานะนักข่าวที่ติดตามเรื่องนี้มา ก็จะต้องบอกให้รู้ว่าการเข้าไปตรงนี้ก็คือเข้าไปส่งของให้กับใคร นะครับ ก็กำลังเลี้ยวเข้านะฮะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านไอทีวี นะครับ